ชาวเน็ตถึงกับเงิบเมื่อหวายยืนยันหน้าสวยด้วยหม้อหุงข้าวจริง เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำพูดของนักร้องสาว หวายปัญญริสา กับเคล็ดลับหน้าเรียวแบบไม่ต้องเจ็บตัว ที่บอกว่าสวยเพราะเอาหน้าอังหม้อข้าว คำตอบนั้นจึงกลายเป็นตำนานและถูกล้อเลียนอยู่บ่อยๆ แต่ล่าสุดตำนานหน้าอังหม้อข้าวกลับถูกหยิบมาใช้อีกครั้งหลังสาวหวายได้ทวิตข้อความว่า หวายไม่ชอบคนโกหก ไม่ชอบมากๆ จากนั้นก็มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งเข้ามารีทวิตและคอมเมนต์กันรัวๆ ซึ่งมีรายหนึ่งบอกว่า แสดงที่พี่หวายบอกว่าเอาหน้าอังหม้อข้าวคือเรื่องจริงสิ และงานนี้สาวหวายก็ได้ตอบกลับไปว่า ทุกคนคิดว่าเรื่องเล่นมาตลอดหรอ ทำตามเพื่อนตอนเด็กจริง ได้คำปรึกษาจากเพื่อนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอยู่ค่ายเดียวกัน สรุปว่าหน้าอังหม้อข้าวเรื่องจริงไม่จ้อจี้ ส่วนถ้าใครอยากหน้าเรียวโดยไม่เจ็บตัวก็ลองดูได้